วันนี้เราได้เดินตลาดนัดด้วยทุกคน ตลาดนัดเขาเรียกตลาดนัดอะไรไม่รู้นะ แต่ว่ามันรอบ หลักเมืองของอำเภอกันทรลักษ์นะคะ งั้นช่อขอเรียกตลาดนัดนี้ว่า ตลาดนัด หลักเมืองแล้วกันนะ หลักเมืองกันทรลักษ์นะคะ <laughs> ดีใจจังมาทันด้วย Du vill ha en tre stycken.
Sex stycken.
Ja, sex stycken.
Mm.
Räkor då?
Ja, tre räkor och tre krabba.
Tre räkor och tre krabba.
Ja.
อันนี้กุ้งนะคะ räkor
Mm.
Tre krabba
Oh.
ปู
Oh.
เสร็จแล้วค่ะ
มีแก้วอยู่จ้ะ เอาน้ำยังคะ นมสด ขาดลูกนึงค่ะ
อ่ะ ก็ Jag glömde nu. Kanske hem. Vill du ha den här? Vill du ha sås? โอ้โห กว่าจะเดินรอบทุกคน คือมันใหญ่มาก มันรอบ เขาเรียกอะไรนะ รอบศาลหลักเมืองเลย ของขายคือเยอะมาก แต่อันนี้คือของโปรดแม่ ชาแนล ที่นี่เขาบอกว่าเขาเริ่มตั้งแต่บ่าย 2นะคะ จนถึงลูกค้าหมดก็คือประมาณ3 ทุ่ม 2 หรือ 3 ทุ่ม ใครมาเที่ยวกันทรลักษ์นะคะ ตลาดนี้ก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะจ๊ะ Vad ska vi äta då? Vi går upp här. Den här ser jag grönsaker och mat. โอ้ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนกับข้าว แล้วก็โซนผักสดนะคะ อะไร เออ สองตัว 100ตัวละ20 บาท เดี๋ยวเราซื้อของเสร็จเราไปนั่งข้างในกันนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนจะนั่งหรือเปล่า Vi går rull babe det är mycket. มาเยอะกัน ได้แล้วนะคะ ดู แล้วดูแฟน คือเราไม่ค่อยหิวนะทุกคน แต่เรากิน เราก็หาที่นั่งทีนี้ Baby go in the här. อ๋อ go den här. Du go first. ยก นี่นะคะ เราก็จะมีที่นั่งแบบนี้ ซึ่งเราสามารถนั่งได้นะทุกคน โอ้ เสียง Vi kan sitta här, det är okej. เรานั่งนี่เลย <laughs> ของชอได้ไส้หมูกับหูหมู อันนี้ของหนู อันนี้ของช่อ ไส้หมูกับหูหมู มอร์แกนได้อะไรคะ มอร์แกนได้ทาริยากิ ใช่ไหม นี่ ที่เราตักกันนะคะ ไปกินก่อนนะ